ความเดิมตอนที่แล้ว
เรียบร้อย เบรกไอสัตว์ เบรกไม่อยู่เลยเฮีย โอ้โห ไซโล มาดิ มาดิ
และวันนี้เราจะเอาเหยื่อ buzzbait ไปแก้มือ แต่สภาพ buzzbait เหรอ โอ้ มันก็เน่าเตอะเลยเลยดิ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
และนี่คือ buzzbait ที่ผมใช้ buzzbait ราคาถูกนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็คือพู่มันหายไปแล้วมันไปหวันแล้ว เนื่องจากผมเอาไปตีแล้วแบบมันหลุดหายไปเลยนะครับแต่ตัวสำรองของผมก็ขาดไปเมื่อวานนะครับใครยังไม่ได้ดูคลิปก็สามารถกลับไปดูได้นะฮะนี่ผมก็เลยเหลือ buzzbait อีกหนึ่งตัวนะครับก็คือตัวนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมา DIY พู่แล้วกันนะครับทุกคนโดยพู่ที่ผมจะเอามาใช้เนี่ยผมคิดไว้แล้วว่าผมจะเอาพู่อะไรมาใส่
นี่โอเคได้แล้ว แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอ แล้วก็เยอะพอสมควรเลยแหละอันนี้นะ
และนี่ก็คือปอฟางที่ผมเอามาเมื่อกี้นะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะลองวัดดูว่ามันจะต้องใช้ประมาณเท่าไหร่ขนาดนี้น่าจะโอเคนะครับนี่ เราได้ปอฟางมาแล้วครับผมนี่ประมาณนี้นะเราจะทบครึ่งนะลองวัดดูก่อน ใช้ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะทำการมัดตรงนี้นะครับผมนี่มันจะเป็นสลักอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับทุกคนก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับพู่ DIY นะครับผมโอ้โหออกมาค่อนข้างที่จะฟูอ่องล่องเลยนะครับเหมือนไม้กวาดเลยอันที่จริงก็กวาดแทนไม้กวาดได้เลยเนี่ย <laughs> น่าจะยาวเกินไปหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปลองดูนะครับทุกคนว่า action มันจะเป็นยังไงนะครับมันจะเป๋หรือเปล่าแล้วก็จะไปดูกันว่ามันจะใช้ได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยจ้า
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลอง action กันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับพู่ DIY ลองกัน เฮ้ยใช้ได้นะอุ้ย โอเค โหสระมันสั้นเกินไปวะ เฮ้ยใช้ได้นะดูดิ
ใช่เหรอ
ใช่ดูดิใช้ได้เลย เดี๋ยวเราไปดูหนองที่มันไกลกว่านี้ไหมแบบอ่างใหญ่ๆกว่านี้ มันจะดูออกว่ามันเป็นยังไงมันใช้ได้หรือเปล่าแล้วก็เสียงมันจะลั่นหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลองเขื่อนดีกว่าไป มาครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนี่กว้างขวาง อุ้ยปลาอะไรจีบอะ นี่ฮะ โอ้ใช้ได้เลยว่ะ คู่ DIY อุ้ย เห็นอะไรปะ ในกล้องเห็นปะ เฮ้ยจะดูหรือช่อนวะ
ช่อนเนี่ย
ใช่เหรอ
พี่หนีบ่มีชะโดมั้ง
แม่นบอ เฮ้ยมันกัดปลาน้อยหรืออะไรสักอย่างเห็นปะแบบเห็นหัวเลยอ่ะ ปลาหมอเปล่าวะ
โหดแท้
โหเดี๋ยว slow motion ดูนะ เฮ้ยถ้ากัดนี่แบบ เวอร์ เดี๋ยวลองย้ำๆสัก 4-5 ไม้ดู ไม่น่ากัดว่ะ แต่เมื่อกี้เห็นมันกระโดดเลยใช่ปะ
ไม่เห็นกระโดดอ่ะ
เขาเห็นมันกระโดดเลย อุ้ยเออเลยอะ มันเบดเออเลย อุ้ยเออเก่าๆเลยว่ะ ปรับไว้เหมือนเดิมเลยกว่า มา นี่ โคตรสวย
มีไหม มีไหม
มีดิ
มีอะไร
มีฟู่เนี่ยมันขึ้นน้ำเร็วด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองให้มันจมแล้วก็เดี๋ยวจะลองกอดูว่ามันจะขึ้นน้ำเร็วหรือเปล่า อ่ะ เห็นปะมันจมแล้วนะ ใช้ได้ เดี๋ยวลองเอาใหม่เดี๋ยวจะหาว่าโม นี่มันจมแล้วจม ไม่ได้สายวิ่งแล้วโอเคมาลอง เห็นปะ ขึ้นน้ำเร็วนะทุกคน ใช่ เดี๋ยวเราจะไปลองกันที่หมายนะครับทุกคนมาดูกันนะครับว่าผู้ DIY ของเราจะได้เฉิดฉายหรือเปล่า นี่ ผู้ปอฟาง มันจะได้เฉิดฉายไหมหรือเราจะได้ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน ลมว่ะ
ใช่ลมมันมาทางเนี่ย เราต้องตีไปฝั่งนั้นอะต้องตีไปขวา
ก็ได้ อยู่มั้ง มีกันไกลไปละเออมีอยู่ มันยาวโหดเลย ไปดู เราจะตกปลา
ดูดิมันมีรอยปลาไอ้นี่อีกแล้ว นี่ ไง โอ้ พึ่งตุย เนี่ยพึ่งตุยเลยเนี่ย เขาจะตัวทำไมเนี่ย ตายังไม่ทันได้ขาวอะไรเลยเนี่ย มันเป็นอะไรตุยอ่ะไม่มีรอยกัดไม่มีอะไรเลย
น่าจะโดนกระสูบตี
ตียังไง
ตุ่ม
ใช่เหรอ
แล้วไม่กันออกน้ำ
ตุยจริงๆ
มันก็ต้องประมาณนี้แหละ อย่าตีเข่าต่อใหม่พอ
นั่นแหละตรงนั่นแหละ เมื่อนั้นกูตีไปตรงนั้นแหละแม่งกัดเลย
นี่
เออ นะ
แหลกกันไม่ได้ถ้าขนาดมันตีไก่
อะไร ไม่เกี่ยวกับเหยื่อมากกว่าเฮ้ยมันคือไม่จีบวะ มันพระปลาไม่จีบเลยฮะวินี่ไง
ไก่นี่
เอ้ยเปลี่ยนจากลอกไดว่ามาเรียนลอกพวกนี้ดีกว่าไหมแอคคอร์ดเนี่ยนะ
แอสซัสซิน
เออไอแอคคอร์ดเอ้ยอะไรวะสีม่วงๆอ่ะ อ๋อมันเป็นกระสายดาเหรอวะ
ภาษาหนึ่ง
สายใหม่เต็มสปูนเลย ในใบจะส่งมา อยากตกหมึกว่ะ วันนั้นเสียนต่ำชวนตกหมึกตัวตกหมึกแต่ว่าตกหมึกมันต้องใช่หลอกที่ว่าตกน้ำเค็มได้ไม่ใช่นี่วะ
ก็ใส่ได้หมดไม่เหรอ
มันพังง่ายตัว มันโดนหนามมันนี่มันสนิม
ของนะ ไม่รู้
ทำอะไรนะ
ใช้ก็เยอะอยู่นี่แหละ
โหสายนะมันเกี่ยวกับสายต่อด้ามันก็เลยเป็นปมมันมีเวลากระบานถ้ามันยาวพอมันกี่เมตรล่ะซื้อมา
อร่อย
ใช้ไปประมาณกี่เมตรล่ะไปได้ยืมก่อนก็ได้
อาจจะเตลิดครึ่งอ่ะ ไม่รู้ถ้ามันไหลเดี๋ยวมันมาให้กันก็ได้ไม่รู้
แต่ว่าของดีนะมันยังมาไม่ถึงมันเป็น LO เวน C สายชโดแต่ว่าสั่งมาเป็น PE 2แต่ว่าจิ๊บไม่เยอะว่ะ
ใช่คลิปไม่เยอะน่าจะไปน้ำมองหมดละ
โบดอกมันผ่า
เป็น วันดา
โอ้มันเป็นวันสวยของเขาไหม มาตอนนี้เราเปลี่ยนเหยื่อนะครับนี่เดี๋ยวลองเหยื่อตัวนี้ครับเหยื่อของนาดินครับผม เป็น
ยืมไหม
เหยื่อใบพัดฮะ
ยืมเหรอ
อย่าไปพัดแต่ง
ยืม ใบพัดแต่งครับ ดูกันว่า โอ้โห
เลียสายดา
แม่งคนละอย่างกันเลย ไม่อย่าให้ได้เปลี่ยนสายเฉย
มันผัดหนามแต่ว่ามันไม่ได้ยินเสียงแบบ action แบบ ใบเคาะ อุ้ย
เฮ้ยปลาอะไรวะ เนี่ย เนี่ย
ไหนวะ
เนี่ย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 ที่เดี๋ยวดูตรงเนี่ยหนาเบ็ดเดี๋ยวอย่าเพิ่งลากมา
โอ้นี่นะเออว่ะ ปลาขาวปลาขาว ปลาขาวมันหนอกเปล่า
มันเหมือนมันจะหนอกอ่ะ
เออมันหนอกเนี่ย
หนามันดูแดงๆ
ดูดิ
มันเหมือนปลากด
ซูมไป
ไม่เห็นเลยอะ
ปลากด
ซูมแล้วไม่เห็น
เอาหรือไปเกี่ยมันทำไมมันลงเลยเห็นไหม
ปลากด
ใช่เหรอปรากฏอะไร เฮ้ย
เอาเหตุติดแล้ว
เอา
เรียบร้อย
เห็นไหม ปรากฏว่าติดอ่ะเห็นไหมเนี่ย
ติดเลยนี่
ติดเลยเหรอ
กูว่าและต่อเดิมด้วย
กูได้เล่นน้ำแทนละนี่
<laughs> เรียบร้อย เฮ้ยมาครับอันนี้เราคือมาหมายสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ถ้าไม่กัดก็ถือว่า แห้วนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละครับมันก็จะไม่ได้ทุกวันหรอกถ้าทุกวันมันก็จะหมานเกินนะโอเคแล้วก็ยัง ใช่มันต้องไปตกที่ตลาดนะครับถ้าใคร จะมาดามม่าก็ไปดูช่องอื่นนะครับผม ช่วงนี้ก็มาเทส มาแบบ ทำคลิปชิวๆแล้วกันเราดูว่ามันจะได้ไหม ผมว่ามันไม่ได้เลยเพราะว่าวันนี้วันพระด้วย เกี่ยวกับดวง ผมมันทำ แบบไม่หมานวันพระนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันไม่หมานวันพระก็ไม่รู้นะครับแต่ส่วนตัวผมมันไม่หมานอยู่แล้ววันพระนะแล้วก็วันอื่นบางวันก็ไม่หมานเหมือนกัน กลับไหม กัดเหรอ เฮ้ย เนี่ย เฮ้ยไหนวะ ยำยำยำ ได้บ่ได้บ่ เอา นี่บอส แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม หรือถ้าใครอยากจะดูแบบคลิปที่แบบเขาได้ปลาก็ไปหาดูนะๆที่เขามันหมานเซียนๆนะครับ คือผมมันวันนี้คลิปนี้มันไม่ได้ปลานะครับนี่ไงได้อุ้ย ไปครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ see you again next time goodbye.